พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระราชกรณียกิจ ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก พุทธศักราช 2460 หลังจากพระองค์ทรงดำรงพระยศนายพันโท สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ทรงพระผนวด ประทับจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เล่ากันว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระอุปัชฌาย์ ทรงพอพระหฤทัยที่ทรงเล่าเรียนพระวินัยโดยเคร่งครัด มีพระปรารภ ให้ทรงดำรงอยู่ในพระสมณเพศตลอดไป แต่พระองค์มิได้ทรงรับ ซึ่งเป็นสิ่งแสดงพระอุปนิสัยว่า ทรงฝักใฝ่พระทัยในพระธรรมอย่างลึกซึ้ง ตลอดรัชสมัยที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาในทุกด้าน เช่น พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทย ซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์ขึ้นจำนวน 39 เล่ม แต่ยังขาดบางคัมภีร์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์ใหม่จนครบถ้วนรวม 45 เล่ม เรียกว่า พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ โดยทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้มหามกุฏราชวิทยาลัยมีกรรมสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ตลอดไป พระราชกรณียกิจอีกประการหนึ่งที่แสดงว่า พระองค์ทรงมีพระราชญาณทัศน์เล็งเห็นการไกลยิ่ง คือ ทรงให้พระสงฆ์เป็นธุระสั่งสอนศีลธรรมจรรยาแก่เยาวชนในโรงเรียน ดังกระแสพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า เราหวังว่าคณะสงฆ์กับฝ่ายโรงเรียนจะร่วมมือกันยังจริยศึกษาให้สามารถกล่อมเกลานิสัยกุลบุตรให้งดงามขึ้น และอีกประการหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นพระอัจฉริยภาพและความห่วงใย ต่อเด็กและเยาวชนของพระองค์ คือ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดการแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็ก ทรงเน้นว่าหนังสือนั้นควรอธิบายความให้ง่ายให้เด็กอายุ10 ขวบเข้าใจได้ง่าย หนังสือที่ชนะการประกวดเรื่องแรกชื่อศาสนคุณ ของหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุล พระองค์ได้ทรงเขียนคำนำพระราชทานและทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พิมพ์แจกในวันวิสาขบูชาจำนวน 10,000 เล่ม และเรื่องที่ชนะการประกวดในปีต่อมาอีก8 เล่มก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พิมพ์เผยแพร่เช่นเดียวกัน ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 หนังสือนี้ได้หยุดไป ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสถานจัดประกวดและพิมพ์เผยแพร่มาตลอด พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงประกอบพิธีในวันสำคัญและพระพิธีทางศาสนามิได้ขาด อีกทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินทั้งทางชลมารคและสถลมารค ณพระอารามหลวงทั้งในพระนครและหัวเมือง ในส่วนการบูรณะพระอาราม ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามในโอกาสสมโภชพระนคร 150 ปี และยังทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดต้นพระบรมราชวงศ์จักรีคือวัดสุวรรณดารารามพระนครศรีอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งเปรียบเสมือนพระอารามประจำรัชกาล ด้วยต่อมาเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรังคารที่ฐานพระพุทธอังคีรสณพระอารามแห่งนี้ พระมหากษัตริย์และการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นเสาหลักสำคัญแห่งสยามประเทศเพื่อความผาสุกร่มเย็นเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของอาณาราษฎรมาทุกยุคทุกสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการศาสนาด้วยพระราชหฤทัยแห่งเอกอัครศาสนูปถัมภกอย่างเต็มเปี่ยม